โปรเจกต์อเล็กซานเดอร์ อีซักครับกับอาร์เซนอลจะเป็นอย่างไร เรามีโอกาสได้นักเตะรายนี้ไหมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆนานาในการย้ายทีมนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับรวบรวมมาคุยกันในคลิปนี้กันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ และคลิปนี้ครับ อยากชวนทุกคนคุยเรื่องของอเล็กซานเดอร์ อิซักกับอาร์เซนอลซะหน่อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าวต่างๆ นานานะครับว่าโอ้โหทีมนั้นทีมนี้อยากจะได้อีซักไปร่วมทีมนะ ก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็วิเคราะห์ว่าน่าจะไปทีมนั้นไปทีมนี้ไปทีมโน้นนะครับ ก็เลยอยากชวนทุกคนคุยนะครับว่ากับอาร์เซนอลเราเนี่ยแลดูจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็มารู้จักรายละเอียดของนักเตะคนนี้เพิ่มเติมกันหน่อยว่ามันน่าสนใจไหมนะครับแล้วก็เหมาะกับอาร์เซนอลหรือเปล่านะแต่บอกก่อนนะไม่ได้มาซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้นะเพราะมันปิดตลาดไปแล้วนะพูดกันเนี่ยซัมเมอร์นะครับซัมเมอร์แต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยมันก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับมันก็เรียกว่าอาจจะต้องเอ่อใครใครดีใครได้ลายของอเล็กซานเดอร์ อีซักนะนะผมเชื่อว่าพอหลังจากที่ตบจบฤดูกาลปั๊บเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมือนกับหลายๆคนที่เราซื้อเร็วเลยนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นถ้าจะซื้อนะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เลยอาจจะเป็นคนอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้น ชวนคุยกันหน่อยนะครับว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักเนี่ยกับอาร์เซนอลมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับตอนนี้ก็เรียกว่ามีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ครับกัปตันอเมริกานะครับนะก็เป็นภาคใหม่กัปตันคนใหม่ด้วยผมไปดูมาแล้วสนุกมากนะครับมีทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอแม็กซ์ นะครับหรือว่าลงระบบปกติก็มีนะครับก็เรียกว่าใครที่อยากจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปเช็ครอบเช็คโรงที่เว็บไซต์ของ Major Cineplex นะครับแอปพลิเคชันของเขาดาวน์โหลดติดมือถือของท่านไว้นะครับแล้วก็สำหรับ Major นี่ก็มีสาขาเยอะมากนะครับรับรองว่ามีโรงภาพยนตร์อยู่ใกล้บ้านท่านแน่นอนนะอ่ะนึกถึงการดูภาพยนตร์นึกถึง Major นะครับผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อน ผมไปเจอบทสัมภาษณ์ของจิมมี่กาลาเกอร์นะครับก็เป็นอดีตตำนานนักเตะของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะจิมมี่กาลาเกอร์ก็ให้ความเห็นในทิศทางว่า ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นคนที่ได้ลายเซ็นนะครับของอเล็กซานเดอร์ อีซักไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ประกอบหลายๆเหตุผลต่างๆ นานานะครับมีเรื่องราวของการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับเรื่องราวของการไล่ล่าความสำเร็จการประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์ลีกด้วยนะครับอันนี้ก็เขาก็วิเคราะห์ได้ดีนะก็เป็นอะไรที่ผมก็เห็นด้วยนะถ้าสมมติบังเอิญนะครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ Premierleague เนี่ยมันก็จะมีภาษีที่ดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่เขาก็จะมองในทิศทางแบบนั้นก็ได้แต่ ผมในแฟนในฐานะแฟนอาร์เซนอลนะครับก็ก็คงคิดตรงกันข้ามกับแฟนลิเวอร์พูลแหละนะครับเพราะผมก็มองว่าอาร์เซนอลก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์อยู่และแน่นอนถ้าเกิดอาร์เซนอลเป็นแชมป์นะครับภาษีอาร์เซนอลก็จะแลดูดีกว่าประมาณหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแชมป์อย่างเดียวนะที่จะดึงดูดนักเตะนะครับรายการอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็มีผลมีผลด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีข่าวชัดเจนแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับแสดงความจำนงนะครับในเรื่องของการอยากจะเล่นในเวทียุโรปต่อไปนะครับยังอยากเล่นในเวทีที่เป็นหูใหญ่เลยนะครับยูโรปาลีกเฉยๆนะครับคอนเฟอเรนซ์เฉยๆครับอยากจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยมีข่าวว่าถ้านิวคาสเซิลไม่สามารถจบสี่อันดับแรกไม่สามารถไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยนะครับโอกาสที่นักเตะอย่างอีซักเนี่ยจะย้ายออกในซัมเมอร์นี้เลยสูงมากๆนะครับองค์ประกอบก็คือเรื่องของ อยากได้ค่าตัวของอีซักเนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของการขยายทีมนะครับเพราะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำใน Premierleague ให้ได้สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือเรื่องเงินนี่แหละนะครับจริงอีซักเนี่ยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกเจ้าของนิวคาสเซิลรวยที่สุดในโลกในบรรดาโลกฟุตบอลเนี่ยเขารวยที่สุดแล้วมีเงินมากกว่าทีมอันดับสองใน Premierleague อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหลายเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาทางการเงินแต่ปัญหาเดียวที่มีเลยก็คือเรื่องของกฎการเงินนะครับที่เขาดูเรื่องของงบดุลต่างๆนานาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้นิวคาสเซิลอาจจำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมนะครับเพื่อทำกำไรแล้วก็ไปเอานักเตะรายใหม่ๆขึ้นมานะครับคือพูดง่ายๆว่าขายอีซักเพื่อทำกำไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็จะพอที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อนักเตะมาเสริมทัพเสริมทีมได้อีกนะอันนี้ในมุมมองผมก็คิดว่าก็เลยเป็นไปได้และรวมไปถึงปัจจัยแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่บอกไปที่นิวคาสเซิลแลดูฤดูกาลนี้เนี่ยจะแผ่วลงไปประมาณหนึ่งในเรื่องของฟอร์มทีมโดยรวมนะถึงแม้ว่าจะได้เข้าชิงศึกฟุตบอลคาราบาวครับก็ตามนะครับถึงแม้ว่า ตัวอีซักเองจะทำผลงานได้ดีมากๆก็ตามนะครับแต่ว่าอันดับตารางคะแนนเนี่ยอาจจะเรียกว่าลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ง่ายผมพูดแบบนี้เลยว่าไม่ง่ายนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาลุยกันเลยดีกว่ากับเรื่องราวของความเป็นไปได้นะครับกับอาร์เซนอลกับอีซักนั่นเองนะผมเล่าแบบนี้ก่อนนะครับมาดูผลงานมาดูภาพรวมของอีซักก่อนนะจะได้มาค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละประเด็นเดี๋ยวผม แบ่งหัวข้อเป็นแบบนี้ก็แล้วกันว่า ตัวอีซักตอนนี้เนี่ยผลงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับนิวคาสเซิลและรวมไปถึงฤดูกาลก่อนด้วยนะครับและเงื่อนไขในการซื้อขายของอีซักนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับค่าตัวตอนที่เขาย้ายมาจากทีมเดิมมาสู่ นิวคาสเซิลนะครับเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่และถ้าย้ายจะย้ายด้วยค่าตัว rate ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็คือตอนนี้มีทีมไหนบ้างที่เป็นแคนดิเดตที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาจากนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับอ่ะไปไล่เรียงเลยดีกว่านะครับสำหรับผลงานนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับตอนนี้เนี่ยลงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการให้กับนิวคาสเซิลยิงไป สิบเก้า ประตูโห นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่โหดมากนะครับแล้วก็ห้า แอสซิสต์นะครับเท่ากับมีส่วนร่วมไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูนะครับนะก็โหถ้าเราได้นักเตะที่ยิงประตูระเบิดระเบ้อแบบนี้อยู่กับทีมเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าอันดับของเราจะทะยานไปแค่ไหนนะครับส่วนในฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับอีซักลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบ นัดรวมทุกรายการนะครับซัดไป ยี่สิบห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับเนี่ยปีนี้แอสซิสต์ได้มากขึ้นนะมีส่วนร่วมกับเพื่อนมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ณตรงนี้เนี่ยยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูนะครับยังมีฤดูกาลให้เล่นอีกเพียบนะครับก็อาจจะมีผลงานที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วก็เป็นไปได้แต่ ยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับส่วน เงื่อนไขในการซื้อขายนะครับ rate ค่าตรงค่าตัวเป็นแบบนี้ครับนิวคาสเซิลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาจากเรอัลโซเซดัดราคา หกสิบสาม ล้านปอนด์โดยประมาณนะนะประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรอะไรประมาณแบบนี้นะครับ หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีสัญญากับนิวคาสเซิลอยู่นะครับด้วยค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับฝีเท้าแล้วก็ฟอร์มการเล่นแบบนี้แต่ก็เอาละเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่เขาย้ายมาเนี่ยนะครับอายุเขายัง ยี่สิบ ต้นๆนะครับการได้ rate ประมาณนี้ค่าตัวประมาณนี้ค่าเหนื่อยประมาณนี้ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับการย้ายต่อจากนี้ ระดับค่าตัวเนี่ยนะครับไม่มีต่ำกว่าร้อยล้านแน่นอนนะครับไม่มีต่ำกว่าร้อยล้านแน่นอนนะครับอาจจะทะลุไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเป็นไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านเป็นไปได้นะครับส่วนที่มันจะเดินไปถึงนั้นไหมเนี่ยมันอาจจะเป็น bidding war นะครับที่อาจจะเรียกว่าเริ่มทำสงครามกันแล้วตั้งแต่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มสร้างกระแสกันแล้วว่าใครเหมาะใครเอาคนนี้จะเอาไหมอาจจะเอาเท่าไหร่จะปั่นราคาไหมหรือยังไงนะครับมันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วเลยนะครับคือนักเตะระดับเกรดแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเนื้อหอมแน่ๆนะครับหลังจากที่จบฤดูกาลไปนะครับแล้วก็ตัวนักเตะเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าอยากจะย้ายแน่ๆส่วนรายสัปดาห์นะครับ แต่เดิมได้แสนสองผมคิดว่าสัญญาถัดไปไม่ต่ำกว่า สองแสน ครับนะฮะถ้าต่ำกว่า สองแสน ผมเชื่อว่าอีซักไม่ไปนะครับนะผมเชื่อว่าอยู่นิวคาสเซิลขอขอต่อสัญญาใหม่ดื้อๆเลยเนี่ยขอปรับปรุงสัญญาใหม่ดื้อๆเลยเนี่ยก็ไประดับ สองแสน ได้แน่ๆนะครับโดยฝีเท้าด้วยผลงานนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นทีนี้ทั้งสองอย่างเนี่ย มาดูเราสิว่าเรามีปัญญาไหมนะครับอ้าวก่อนจะมาดูเรามาดูว่าทีมอื่นๆเนี่ยมีใครสนใจอเล็กซานเดอร์อีซักกันบ้างนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนิวคาสเซิลรู้ตัวแล้วครับว่าอาจจะต้องปล่อยตัวศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนออกจากทีมไปนะครับโดยนิวคาสเซิลเนี่ยอยากได้ค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าสูงไปนิดๆนะครับถ้าสักหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยน่าจะกำลังดีหรือว่าร้อยนึงเนี่ยน่าจะกำลังสวยๆเลยนะครับโดยที่มี ทีมยอดทีมในเกาะอังกฤษอย่างนิวอย่างลิเวอร์พูลนะครับของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับให้ความสนใจอยู่นะครับรวมไปถึง อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่เป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นทีมชั้นนำใน Premierleague นะครับไล่ไปทีละทีมเลยดีกว่านะครับความจำเป็นของลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตครับสล็อตเนี่ยจริงๆมาคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งซื้อเฟเดริโกเคียซ่าแค่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็ซื้อใน rate ค่าตัวถูกมากนะครับสิบกว่าล้านปอนด์เองนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาซ่อมอะนะครับนักเตะเองก็มาพกอาการบาดเจ็บตามมาด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ถือว่า ทำผลงานได้โอเคเลยนะครับกับ rate ค่าตัวประมาณนี้นะครับจริงๆเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยเคยเป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะครับพาทีมชาติอิตาลีเป็นแชมป์ระดับนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเลยทำให้ฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยยังไม่เฉิดฉายจนถึงณเวลานี้ก็ยังไม่เฉิดฉายนะแต่ว่าก็ไม่แย่นะครับถ้าเต็มสิบก็เอาไปสักเจ็ดสักแปดได้เลยนะครับแต่มันหลายคนก็คาดหวังว่าจะได้แปด เก้าสิบแถวๆนั้นนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ซื้อได้ดีนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าอาร์เนอร์สล็อตไม่ใช้เงินเลยครับในการทำทีมนะครับแล้วก็มีสตังค์แน่นอนนะครับเพราะว่าจากผลงานทีมกับการเข้ารอบลึกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรวมไปถึงรายการต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าทำให้ลิเวอร์พูลจะมีเงินมากพอที่จะจ่ายแล้วก็กระชากตัว ทางด้านของอีซักเนี่ยมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับและลิเวอร์พูลเนี่ยกำลัง กำลังพิจารณาแล้วว่าอาจจะนะครับแยกย้ายกับดาร์วินนูนเยสครับนะครับที่ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาแบบหลุดเดี่ยวไปแล้วแล้วยิงนกตกปลายิงชนเสามั่งชนคานบ้างนะครับหรือว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่มันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ตรงจุดตรงใจนะครับกุนซือแล้วก็แฟนบอลมากมายนักนะครับก็เลยอยากหาตัวแทนนะครับแล้วอีซักเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์นี้จริงๆนะครับตอบโจทย์นี้จริงๆนะครับ ในขณะที่นะครับอาร์เซนอลเองนะครับก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย เติมทุกจุดแล้วนะครับตั้งแต่ประตู กองหลังทุกตำแหน่งผมใช้คำว่าทุกตำแหน่งเลยนะ กองสู้เซนเตอร์ฮาร์ฟแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแต่ว่าคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟอาจจะนับไม่ได้เพราะว่าซาลิบามันมันมันเป็นนักเตะที่ซื้อมานานแล้วแล้วมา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 ได้โอกาสในยุคมิเกลอาร์เตต้านะครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ box to box ต่างๆนานา playmaker กัปตันทีมเนี่ยอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งแนวรุกเนี่ยนะครับก็เรียกว่า เสริมทัพมาโดยมิเกลอาร์เตต้าแทบทั้งนั้นแล้วนะครับขาดแค่ตำแหน่งเดียวที่มิเกลอาร์เตต้ายังไม่ได้ซื้อก็คือศูนย์หน้า striker นะครับตัวจบสกอร์นะครับอาร์เตต้าเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งมากๆว่าตอนนี้แหละห้วงเวลาต่อจากนี้แหละที่เขาอยากจะได้จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายมาเติมให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งแบบไร้เทียมทานนี่ดีทุกส่วนดีทุกจุดนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับศูนย์หน้าของเราที่ใช้อยู่เป็นปัจจุบันก่อนที่เขาจะเจ็บไปก็คือคายฮาวแว็กซ์นะซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ตอนที่ซื้อมาเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าจะให้เล่นเป็น false nine นะตอนนั้นยังคิดว่าเอ๊ะหรือเล่นเป็นมิดฟิลด์หรือเปล่าเป็น playmaker มาช่วย support โอเดกาหรือเปล่าหรือเล่นเป็น box to box หรือเปล่าหรือไปเล่นริมเส้นหรือเปล่านะครับสุดท้ายมาลงตัวที่ false nine นะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่าก็ลงตัวแล้วแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในห่วงช่วงเวลาที่เราต้องการประตูเนี่ยคลายฮาวแว็กซ์อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีของเรานะถ้าเราได้ศูนย์หน้าสักคนหนึ่งนะครับที่มีความแบบ พลายกระซิบอะรู้เลยว่าจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้แล้วคมมากพอทำประตูได้เลยแบบนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ให้กับอาร์เซนอลในยุคของมิเกลอาร์เตต้านั่นเองนะครับทีนี้มาดูว่าอาร์เซนอลมีปัญญาซื้อไหมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ ถ้าดูจากกฎการเงินตอนนี้นะครับก็อาจจะปาดเหงื่อนิดๆนะครับแต่ครับนะฮะ ปีปฏิทินของการเงินเนี่ยนะครับมันจะนับรอบใหม่แล้วนะครับเนี่ยรอบสามปีสามปีเนี่ยนะครับซึ่งผลประกอบการเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลดีเลยนะครับเพราะอาร์เซนอลได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาต่อเนื่องนะครับแถมเข้ารอบลึกด้วยนะก็น่าที่จะทำให้เม็ดเงินต่างๆนานาเนี่ยมันดูคล่องขึ้นนะครับแล้วก็ตลาดที่ผ่านมาอย่างเดือนมกราคมอาร์เซนอลไม่ซื้อใครเลยนะครับไม่ซื้อแปลว่าไม่ได้ไม่อยากได้นะอยากได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าอยากได้ดีลที่ดีที่สุดไม่ได้อยากได้ดีลแบบ panic buy นะครับก็เลยคิดว่าการที่จะซื้อศูนย์หน้าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยผมคิดว่าสูงปี๊ดเลยนะครับแล้วจะเป็นสิ่งแรกๆที่ทีมทำนะครับและอเล็กซานเดอร์ อีซักจะอยู่ในแผนการการซื้อของเราแน่นอนนะครับส่วนจะได้หรือเปล่าไม่รู้จริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านผมว่าอาร์เซนอลมีปัญญาแต่จะยอมจ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าสไตล์อาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็คงจะไล่มาตั้งแต่แปดสิบก่อนนะ เสนอแปดสิบเสนอร้อยหนึ่งเสนอร้อยยี่สิบปั๊บลิเวอร์พูลเอาไปรับประทานที่หนึ่งร้อยสามสิบ <laughs> ก็เป็นไปได้นะคือสไตล์อาร์เซนอลเป็นแบบนั้นนะคือค่อยๆค่อยๆ bidding ไปอ่ะแบบไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเป็นก้อนเดียวแล้วแบบเอาไปเลยแล้วเขาไม่ปฏิเสธเลยเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบเหมือนค่อยๆเจรจาค่อยๆเจรจาเรียกว่าประหยัดคือจ่ายให้มันคุ้มค่าที่สุดอะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบตุ้มเดียวทีเดียวอะไรแบบเนี้ยก็ดูเคสเดคแคนไรซ์หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับหนึ่งร้อยบวกอีกห้าล้านน่ะนะคือ bidding ตั้งแต่แบบเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยมี option นี้นั่นนู่นเนี่ยสุดท้ายก็มาลงตัวแต่อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่า คู่แข่งณวันที่เราจะซื้อเดคแคนไรส์เนี่ยนะครับอาจจะไม่พร้อม bid กับเรามากเท่าที่ควรนะเพราะว่าเชลซีก็ตอนนั้นก็เพิ่งไปซื้อไมเซสไกเซโดนะครับแมนยูเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะมาเรียกว่า bidding ใน rate ร้อยล้านได้อะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยได้ตัวเดคแคนไรส์มาแต่ว่าในเคสของอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลสู้ขาดใจแน่นะครับเพื่อที่จะได้ศูนย์หน้ารายนี้มาร่วมทัพร่วมทีมและสไตล์การเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าจะเล่นให้กับอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลอีซักก็เหมาะสุดๆไปเลยนะครับมีความคล่องตัวนะครับมีความรวดเร็วจมูกไวและที่สำคัญที่สุดมีวิญญาณเพชฌฆาตอยู่เต็มเปี่ยมนะครับถ้าได้ง้างเท้าแล้วโอกาสเป็นสกอร์สูงมากๆไปเองก็ได้หรือว่าจะรอเข้าฮอสก็ดีนะครับนี่คือคุณสมบัติของศูนย์หน้าที่ดีที่อีซักมีอยู่ในตัวเองนั่นเองนะครับเสาร์นี้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเชียร์ฟุตบอลนะครับกับพวกเราไปปาร์ตี้ฟุตบอลไปด้วยกันนะกับ The Stadium Party เชียร์บอลเชียร์บาวนะครับยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับที่ร้านเมาดีฟเหม่งจ่ายนะครับก็จะมีพ่อป๋องกพลไปด้วยนะครับมีผมไปด้วยนะครับมีน้องก๊อตมีน้องโจ้มีน้องผักมีน้องตีตี้แล้วก็มีต้องอาร์เตต้องไปด้วยแล้วก็อีกหลายคนนะครับอินฟลูเอนเซอร์อาร์เซนอลนะผมชวนไปหลายคนมากเลยนะครับแล้วก็ฝั่งเวสต์แฮมก็จะมีน้องๆเวสต์แฮมไทยแลนด์มาด้วยนะใครที่กำลังคิดละละลังอยู่นะครับนะฮะตอนนี้นะครับบัตรเหลือไม่ถึงร้อยใบแล้วนะครับเหลือหกสิบกว่าใบแล้วนะครับนะก็ใครที่อยากจะไปนะซื้อ voucher กันได้เลยนะแล้ว voucher ก็เอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มภายในงานได้ด้วยนั่นเองนะครับและยังมีของรางวัลมาแจกด้วยนะมีเสื้อจากทางด้านแอมโบรมีชุดอาร์เซนอลจากทางด้านอารินะครับแล้วยังมีตั๋วหนังจากโรงภาพยนตร์เมเจอร์มาฝากทุกคนด้วยแล้วก็ของจากคาราบาวด้วยนะครับคาราบาวก็มีคาราบาวเซ็ตนะครับจัดให้ทุกคนแบบจุกๆเลยนะก็ฝากกันด้วยกันแล้วกันนะครับใครอยากจะไปร่วมกิจกรรมนี้ลงทะเบียนได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์นี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็อยากถามทุกคนแหละครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้นะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ยอมจ่ายไหม สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อยากให้ทีมลองไหมนะครับลองคอมเมนต์แบบพวกเราหน่อยสำหรับตัวผมผมมองว่าดีลนี้โอกาสเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง แปดสิบเก้าสิบ ด้วยนะครับแต่ไม่ได้น้อยขนาดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยผมคิดว่าไม่แบบนั้นผมคิดว่าอาร์เซนอลมีภาษีที่ดีในการที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เลยนะเสน่ห์ของทีมนะครับโปรเจกต์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ถ้าสมมติว่าอันนี้มุมผมนะอันนี้ผมทำตัวเป็นเจมี่กาลาเกอร์บ้างนะนะฮะสั้นๆนะผมมองว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าลิเวอร์พูลในเรื่องของโปรเจกต์อนาคตนะครับ อาร์เนอร์สล็อตมาทำทีมอ่ะถ้าปีนี้เป็นแชมป์อ่ะไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเป็น Premierleague ได้ทั้งหมดเลยนี่ยิ่งดีนะครับหรือถ้าได้สักหนึ่งรายการหรือไม่ได้เลยเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลก็จะยังเป็นทีมที่ดีอยู่แน่นอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลดูดูแลจะดีกว่าคือมิเกลอาร์เตต้าได้ทำทีมกับอาร์เซนอลมาแล้วห้าฤดูกาลนะครับมีการปรับเปลี่ยนทีมมีการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นทีมพลังหนุ่มซึ่งมันอายุใกล้เคียงกับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับอีซักก็น่าจะ ปรับตัวเข้ากับทีมได้ไม่ยากและที่สำคัญนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะผลัดใบเยอะมากๆแน่ๆนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ต่างๆนานาเวอร์จิลฟันไดหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่ามีอายุที่เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะการผลัดทีมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญลิเวอร์พูลถึงต้องการซื้อนักเตะไงนะครับอาจจะเป็นมุมนักเตะว่าเออก็ไปเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ก็แล้วกันนะครับแบบนี้ก็ได้ก็คิดแบบนี้ได้นะครับหรือจะคิดว่าเฮ้ยกูมาอยู่นี่เป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายอยู่นี่มันมันได้เลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองถ้าผมผมมุมมองผมผมเข้าข้างตัวเองว่าถ้าเป็นผมนะครับผมจะย้ายบริษัทไปอยู่ในที่ที่เขาแบบเฮ้ยเราเป็นตัวที่แบบไปแล้วมันใช่เลยสำหรับเขาอะอ่าแล้วลุยเลยแล้วมันน่าจะลุยประสบความสำเร็จได้เลยไม่ยากเลยอะนะครับผมว่ามันดูน่าสนใจกว่าที่จะแบบไปนับหนึ่งใหม่เริ่มผลัดใบเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาหน่อยนั่นเองนะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองนะไม่มีผิดมีถูกนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ